สอนใช่ไหม
ก่อนก่อนก่อน
แป๊บนึงขอปิดตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นแบบ ขยิบตาด้วย
แป๊บนึง สอนผมหน่อยผมขยับให้มันถูกยังไงไม่ไม่ไม่ต้องสอนเลย
ดูนะ ม้วนปุ๊บดูนะม้วนก่อนแล้วก็ตึ้งแล้วก็ม้วนลงแล้วตึ้งตึ้ง ตึ้งตึ้งสองรอบแล้วก็ม้วนอีกทีนึงแล้วก็ตึ้งแล้วก็ขึ้นตึกตึก ตึก ตึกตึกเข้าใจไหมน่ะอ่ะเปิดเพลงใหม่
ไม่ไม่
ตึก ย่อด้วยตึกตึก
ย่อไงวะ
หนึ่งแล้วก็ถ้าสองค่อยย่ออันแรกยังไม่ต้องย่อหนึ่งแล้วฟืบตึก
วืบ
ติ๊กต็อกเริ่มบอกว่าเต้นเต้นระวังนะครับ
ตึก แล้วก็
เล่นอะไรมาดูตรงนู้นด้วยครับ
นะครับ
โอ๊ย
แซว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  แซวไอ้
เมื่อวานยิ้มอะไร
เมื่อวานยิ้มอะไร
นั่งอย่างนี้เลย
ไม่คนสวยเข้ามาทักทายเราเข้ามาทักทายผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเออ
ปากเป็นอย่างนี้เลย
เออเห็นเห็นจีน่ามาแล้วรู้สึกคิดถึงเพื่อนก็แบบเอ้ยยิ้มแย้มออกอาการไปหน่อยเพราะว่าเห็นจีน่ามาไง น้องมันน่ารักเออ
เออจบตัวเล็กสเปคเจี๊ยบ
น้อง น้องมันน่ารักน้องมันน่ารักเออ
เออสบายใจละ
สบายใจแล้ว
สบายใจละขายต่อได้มา
อืม อืม
ทำไมตอนน้องทาแบบนี้
ก็น้องมันน่าทะนุถนอม
อ๋อได้ไอเจี๊ยบ
อืม
ได้ ได้ไอเจี๊ยบเฮ้ยวิหุยโอ้โหกางเกงลายสวยด้วย
เบสขอเพลงเท่ๆหน่อยดิ ไม่แล้วกางเกงเมื่อไหร่จะมีกูไม่ต้องม้วนอย่างเงี้ยฮะ
เดี๋ยวก็ส่งก็ส่งส่งอันใหม่มาให้นี่ใส่อะไร L เดี๋ยวเอา M มาให้
เอาที่มันแบบไม่ต้องม้วนอย่างเงี้ย
โอเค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 ปิดไว้ปิดไว้
โอ้ใจเอ่ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำ กูเล่นก่อนเดี๋ยวคนแย่งเล่น
กูจะเต้นจนกว่าจะปิวนั่นแหละ
จีไหนอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
ลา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 
ติ๊กตอกนั่งกำมืออยู่ไม่เห็นเหรอเอออันนี้
TikTok กำหมัดไหมว่าส่งข้อความมาเตือนด้วยเต้นระวังนะครับพี่เบล
ได้ครับผม
โอเค รับทราบ
อย่ามาชวนฉันเต้นอีกนะ
เขาบอกว่าเต้นระวังนะพี่บอกหมายถึงว่าพี่เบลเต้นอะไร
หยุดก่อนกูไว้ได้แค่นี้
โอเค
เปิดใหม่ดิ
อ่ะมา เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ดิต้องข้างๆดิ
อ่ะเดี๋ยวดูใช้ได้แบบเนี้ยอะไรนะ
เครื่องนี้เคยใช้ซื้อของ
อืม เฮ้ยทาดีๆดิ เออ อืม
ทำไมเห็นทำไมน้ำเสียงไม่เหมือนกันเลย
เออไม่ใช่ไม่ใช่กินไม่ได้
อ่ะอะไรเราเป็นเบสนี่ก็มัดให้ได้นะ
ไม่เป็นไรจีน่าอย่า
มัดให้ได้
ขออนุญาตนะ
มัดให้ได้
คือเอาเอาผมข้างหน้าด้วยหรือว่าไม่
มาลองมัดมัดให้ดู
ไม่มันแล้วเอามามาขายของต่อมาเออ อืมเฮ้ยไอออฟจะมาโดนไอออฟ
ไม่มีคนคุยนะคะก็ดื่มได้เอ้า
อะไรนะไม่มีคนคุย
อืมดื่มได้
เกี่ยวอะไรวะ
เออเกี่ยวอะไรวะ
คือดื่มปุ๊บดื่มปุ๊บ
แอร์ทำไมทำไม
ดื่มดื่มปุ๊บมีคนคุยเลยอย่างเงี้ยหรอ
มีเลยใครที่แบบว่ารู้สึกว่าผิวพรรณขาดความชุ่มชื้นพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ
อุ้ยดูดิแตกต่างกันจังเลยอ่ะ
เพิ่งกลับจากทะเล
อ๋อโอเคโทษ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 
เพิ่งกลับจากทะเลมาได้สองวันทำไม
ขอโทษขอโทษ
ทำไม
ขอโทษใจเย็น
อ่ะอ่ะอ่ะทุก
ทำไม
พี่ใจเย็นครับ
คน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เขาใช้
พี่
tone up กันไง
แต่ข้างในยังขาวนะ
ไหนลองดูหน่อยดิแมวแมวแมวพี่ใจเย็นพี่พี่ขอโทษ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 
เอาปะล่ะ อ่า
เราอยากกินรสชาติไหนเดี๋ยวพี่ให้เรากินอยากกินรสชาตินี้ไหมอร่อยมากจีน่า
หนูชอบกิน
อยากกินอันนี้อ่ะ
ฮะ
ก็ไปเอาอนุเทเบสสิ
นี่ไงพี่แน็กเราก็กินอันนี้ด้วยกันก็ได้เนี่ย
ได้ครับอืม อืมใครถาม
เพราะต่ำสุดสี่ร้อยเก้าสิบ
อ่ะก็เดี๋ยวดูมีของถูกนี่เดี๋ยวมีกางเกงร้อยเก้าเก้าวันนี้
ยังไม่ได้ทุนเลย
เอาเหรอเหรอเอาโทษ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 
ตีเลย
ใจเย็นอย่าเอาความจริงมาพูดดิเฮ้ยเออ
อ๋อ อุ้ยแต่ช่วงนี้เองหน้าใสขึ้นแสดงว่ากินทุกวันเกือบทุกวันใช่ไหม
จริงไหมเนี่ยกินเกือบทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ เพราะว่ามันช่วยเรื่องผิวตัวทุกคนไม่ต้องมองตรงนี้จีน่านะคะสองเม็ดตรงนี้คือมีปจดนะคะ
อ่ามันคืออะไรเหรอ
จุดตัวนี้ช่วยเรื่องผิวพรรณ เมน
ก็ตอบเลี่ยงๆหน่อยก็ได้เออ
อ๋อประจำเดือนโอเค
เอออืม
เออผัดเผ็ดเลือด
โอ้ยจีน่า
อ๋อ
ไอ้
ผมขอกินด้วย
อ่ะกลับมา
เฮ้ย
โอ๊ย
ของดี เป็นอะไรเราตกเราเราเราตกใจอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยฮะ
อะไรทำไมมาแค่สองอ่ะ ฉันดีใจที่ฉันได้พูดอะไรที่มันแบบ
อืม
กินจริงใช้จริงอ่ะ
อ่ะ โคเรียนดอง
อย่าด่าพูดต่อ
จีขี้หนาคะ
จีน่า
กินขี้เขาเข้า
อันนี้มันภาษา ขู่คุกคีคือของข้อมันไม่ใช่ภาษาลู
อืม
อุ้ยแสดงว่าเรายุคเดียวกันนะเนี่ยถ้าทันอันเนี้ย
เออผมเห็นช่างแต่งหน้าเขานินทาเราเออ
ใช่มันมันต้องเป็นอันนี้
ว่าสี่กระปุกนี่ก็คือสี่จานเลยโอ๊ยเป็นไรหรือเปล่าครับเดี๋ยวพี่ดูให้นะ
โอ๊ย
แกะดีๆสิอย่าให้มันเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรได้ไหม อืม
โอ๊ย
เออเนี่ยหลังกล้องเป็นอย่างนี้ก็แสดงให้เขาเห็นอย่างนี้แหละเออ
ทำไม
เอาเหรอ
หยุดก่อน หยุดก่อน
อ๋อ
เธอจะแกะเหมือนกันไม่ได้
พี่ต้อง พี่ต้องแกะกุ้ง
เอ็งหยิบมาทำไมอันนั้นอะ
อืม
เลิกอะไรนะ
เลิกกักแล้วรัก
กักแล้วรักก่อนนะเต
ก่อน เต็งเต็งเป็นไรอ่ะ
ง
จีน่าเรารู้จักกันมาเนี่ยนานแล้วนะ
อืม นานมาก
เร็วนะเวลาผ่านไปไวมากรู้จักตั้งแต่ก่อน
ใช่ ครึ่งปีแล้วปะ
ก่อนเกินแล้ว
เออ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 ใช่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 
ใช่ป่ะ เออ จริงปะเนี่ย
เชี่ย
จะเครียดทำไมล่ะเอออืมจริงปะเนี่ยแปดเดือนจริงปะเนี่ย
แปดเดือนเหรอ แปดเดือน
อีกสี่เดือนอีกครบหนึ่งปีเหรอเนี่ย
ใช่เวลาชีมีข่าวเมาข่าวเต้าอะไรฉันก็จะ เป็นไงบ้างยังไงอะทำเป็นห่วงก่อนเองโอเคปะ
อะไรอ่ะ เออ ทำอะไรอยู่ครับ ทำอะไรอยู่งับ
มันมันตบไม่ได้ตรงนี้ด้วย
หลบเซ จะหลบให้ดูอ
ไม่เอ้ย
ื ม โอ้
อะไรอ่ะ
มาเรามาขายของกันเออ
เองก็หน้าตาดีนะ
ขอบคุณมากจีน่า
จริงข้าไม่ได้โม้ เองอะเป็นผู้หญิงก็คือสวยเหมือนข้าเลยข้าเป็นผู้ชายข้าก็หล่อเหมือนเองเลย ดูดิ
จริงว่ะหน้าตาแบบที่บอกว่าเป็นพี่น้องกันได้จริงๆนะเฮ้ย
จริงข้าเหมือนพี่สาวเองอะ
เลิกอ๋อแสดงหนังกันมา
มา
หนังนะหนังนะเล่นเบาเล่นเบา อืม
หืมเบาเหรอ ไม่ทำเป็นแบบคุยธุรกิจอยู่
พี่จีน่า
หืม
มันเป็นยังไงบ้างอะ
ก็ยี่สิบสองยี่สิบห้า
โหดีถือว่าโชคดีนะเนี่ยนี่จริงๆนะ
แล้วของเกียร์
ไม่ดีไม่ดีเท่าแต่ก็โอเคอยู่
ก็สมควรแล้วแหละวันๆไม่ทำอะไรเลย
อะไร
เอาดิก็สมควรแล้วแหละวันๆไม่ทำอะไรหรอกเอาแต่โบกปูนอะไรก็ไม่รู้
โอ้โห น่ากลัวมากมาเออ เบสเรามาขายของกันเออพอแล้วพอแล้ว
เออเต้นได้แล้ว เฮ้ยเต้นได้แล้วถูกต้อง ถูกต้อง เต้นได้ ว้าว
จีน่า
ว่าไง
สวยอ่ะ
Thank you
นี่นี่นี่ผมขอแล้ว
พลังด้วยแล้วก็พละกำลังในร่างกายเนี่ยมันเยอะขึ้นเอาต่อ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 
ขอเล่าอะไรหน่อย
แกซื้ออีกสี่หนึ่งไปด้วย
ไม่แล้วแล้วนมใหญ่แบบฉันใส่ได้ไหม
ได้เพราะแกใช้แล้วไงตอนนั้นที่แกคัดเต้าอ่ะ
นี่ไงมันยืดจะตายนี่ไงมันยืดจะตายใส่ได้เห็นปะ
ปึ้งแล้วคืนทรงเห็นปะ
โอ้ยเออเห็นอยู่แต่ว่า มันมีข้อดีอยู่นะมัดมัดผมให้เหมือนคู่กันหน่อยดิ
อ๋อ
อ่าได้ได้ได้มามามา เพิ่งมีปล่อยตรงนี้หน่อย อ่ะอ่ะขายไปก่อนขายไปก่อนพี่อ่ะพี่บูขายซิ
ปล่อยนิดนึงอ่ะอ่ะมามา
ตึงตึงตึงอ่ะไม่ขายเลยทีนี้
คุณบูขายก่อนได้นะครับ
อ่ะทุกคนกดตะกร้าข้างล่างเลยค่ะทุกคนวิลาลันนะคะทุกคนมีเสื้อกล้ามด้วยปะ หรือว่ามีแค่
มีมีมีในตะกร้าลองไปดูกันได้ค่ะมีของคอนะคะ
อ่ามีแบบว่าเป็นเสื้อกล้ามคล้องคอด้วยหรือว่าจะเป็นเสื้อครอปที่เราใส่กันอยู่นะคะมีทั้งหมดสี่สีนะคะสีสีแบบนี้ก็คือสีครีมสีเบจนะคะแล้วก็สีดำ
ตึงตึง เออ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 
สีน้ำตาลสีชมพูนะคะทุกคน
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่า
เข้าใจ
อืม
หัวหน้าห้องคืออะไร
สวยว่ะหน้าตาสวยว่ะ
ใครมาตาม
หน้าเหมือนกันว่ะเอาจริงอะถ้าตอนคงหน้าเหมือนดีๆกันเลย
เรามันน่าเหมือนกันอ่ะมามา อ่ะมองกล้อง อ่ะเพลงไม่ขึ้นอ่ะ อืม
เฮ้ย กูบอกมึงแล้วใช่ไหม
ว่าไงไอ้
โถ่ไอ้
โหอีก
ทีหลังเนี่ยมันมีปัญหาก็เรียกไปด้วย ไม่ใช่ไปคนเดียวแบบนี้
ได้ จะหมัดจะมวยจะก็มา มาเด้
ได้ยินแล้วใช่ป่ะ เออ แก๊งไหนมันจะกลัวเราวะสภาพเนี้ย เดินไปแม่ง ปวดคอต้องไปหาหมออีก เออ
นี่อุ๊ย
อุ้ย
ระวังลมนะครับผมเป็นห่วงคุณ
ขอโทษค่ะ
เฮ้ยเดินดีๆดีๆนะ
จะล้มแล้วจะล้มแล้วจะล้มแล้ว
ไหนอ่ะ หัวฟาดลำโพงไปซะ อืม
ที่เธอเลือกเขา แล้วทิ้งฉันไว้ตรงกลางทาง
ทำไมต้องเป็นกูวะ
เมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยมือเดียว
อ๋อ ก็เข้ากับพี่นะเพลงนี้เพราะพี่เคยจิ้นกันใช่ไหม แล้วพี่จีน่าก็มีมี
อันนี้เป็นคำถามเหรอเนี่ย
อะไร อะไร
อันนี้เป็นคำถามเหรอเนี่ย
หนูเคยเห็นน่ะใช่ปะ
อืม
อ่ะอันนี้ช่วยเรื่องอะไรนะ
ฉัน
พี่เห็นคลิปอะไรก็ไม่รู้กินข้าวเองไม่ได้
แล้ว
นี่เป็นเป็น
ไม่ละ
ทิ้ง
ค่อยถามก็ได้
ฉันไว้ตรงกลางทาง
เออ จากที่ดูผมดีอยู่แล้ว แต่ดูดีขึ้นอีกมากมายเลย เย็นๆ
บอกได้แค่ รักมากมาย
ไปแล้ว
โอ้โหอะไรขนาดนั้นพี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ขอบคุณจริงๆนะคะที่ให้เอาเสื้อผ้ามาขายขอบคุณจริงๆเลยค่ะ
โอ้ โหจีน่า
ขอบคุณมากเลย
ฉันต้องขอบคุณเธอ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงๆเลย
อย่าอย่ามันดูประชดเกินไป มันดูประชดเกินไปเดี๋ยวคนไม่
อ่ะประมาณนี้ทุกคน
จีน่าขอบคุณที่มาช่วยขายผมให้ผม
กูกูก็ขอบคุณเหมือนกันกูขอบคุณเหมือนกันขอบคุณขอบคุณเหมือนกันขอบคุณ
พี่จีน่ามาแล้ว
อุ้ย อีหมีเดี๋ยวก็ตบเลย
มันชอบ เฮ้ยเล่นกัน